สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านค่ะ วันนี้ก็มาพบกับเจซังพารวยอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้เจจะพา FC มารับชมแนวทางหุ้นจีน เช้าบ่ายนะคะ วันที่ 30 เมษายน 2568 นะคะ FC ค่ะ วันพุธค่ะ ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะคำเตือนค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ FC ค่ะแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้ FC ได้รับชมนี้ก็คือเป็นการเจาะเด่นวิ่งลูดค่ะ แยกรอบเช้าและบ่าย ส่วน FC ท่านไหนไม่ชอบคู่ที่ใจจับให้ท่านสามารถจับคู่ใหม่ได้เลยตามความชอบนะคะทุกคน หรือถ้าไม่ชอบก็รอดูเลขเด่นประจำวันได้ที่ท้ายคลิปนะคะ เลขเด่นประจำวันมีเข้ามีหลุดเหมือนกันทุกวัน แต่ FC จะสามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวัน ก่อนอื่นเรามาดูวันที่ 29 ทุกคนว่าเข้าหรือหลุด วันที่ 29 มาแบบเต็มๆนะคะทุกคน จะให้เด่น 9 และ 8 รอบเช้านะคะ ทุกคนขามา 3 9 0 7 0 เข้าคู่ตัวเด่น 9009 ทุกคน เลขเด่นประจำวันรอบเช้าหลุด 3 มาหลักร้อย รอบบ่ายจะให้ 0 และ 9 มา 9 8 0 4 0 0 มา 2 เด้งเลยนะคะ ทุกคนเข้าคู่ตัวเด่น 8008 เป็นคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันแต่มาตัวกลับเนาะค่ะ 0440 ก็มาอีกรอบหนึ่งพี่น้องไม่ใช่คู่ตัวเด่นเนาะค่ะ ทุกคน 0440 ก็เป็นจังใดเนาะพี่น้องใดบ่เนาะค่ะ รอบบ่ายเลขเด่นประจำวันมาเลข 8 นะคะ เลข 3 หลุด เอาอยากลุ้นต่ออยากตามต่อก็ตามต่อได้นะคะ ทุกคนอยากผ่านก็ผ่านได้พี่น้อง สถิติมีเขาไม่หลุดบ่ได้เขาทุกมือบ่ได้หลุดทุกมือแล้วจ้าสำหรับวันที่ 30 นะคะ จากที่ใจคำนวณตัวเด่นได้รอบเช้าจะได้อยู่ที่ 8 และ 7 มาดูความน่าจะเป็น 8 ค่ะ 8998 8008 8448 8338 8668 8558 7887 7007 7997 7447 7337 7227 เด่นรอบบ่ายอยู่ที่ 0 และ 9 ค่ะ 0 ค่ะ 0880 0770 0440 0990 0110 00 9ค่ะ 9889 9779 9449 99สักครู่นะคะทุกคนค่ะ 9339 9229นะคะทุกคนประมาณนี้นะคะ มาดูคู่ตัวเด่นค่ะ 8709 8998 8008 7887 7997 7007 7887 7007 7997 0กับ9 0880 0770 9889 9779 9009นะคะทุกคนประมาณนี้ค่ะพี่น้อง นี่ก็คือคู่ตัวเด่นระหว่างเด่นรอบเช้าและเด่นรอบบ่าย สามารถวิ่งเข้าวิ่งออกได้ทั้งรอบเช้าและรอบบ่ายนะคะ FC ท่านไหนชอบคู่ไหนให้ท่านไปกลับด้วยทุกๆคู่ที่ท่านชอบนะคะทุกคน ทีนี้เรามาดูเลขเด่นประจำวัน เลขเด่นประจำวันพุธนะคะ อยู่ที่เลข4และเลข9สำหรับวันพุธไม่มีเลขเบิ้ลประจำวัน เลข4กับเลข9นี้ FC สามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันสำหรับสายวิ่งสายรูดค่ะ เด่นอยู่ที่8และ7เด่นประจำวันอยู่ที่4และ9เป็น8448 8998ทุกคนค่ะวันที่1นะคะ หุ้นจีนหยุดวันที่2ก็หยุด นะคะทุกคนค่ะ จะเจอกับ VIP จะเอามาทดแทนนะคะเผื่อใครถามหาเนาะค่ะทุกคน8ค่ะทุกคน8448 8998ติดคู่ตัวเด่น8998 7ค่ะ7447 7997ติดคู่ตัวเด่น7997 0กับ9และ4กับ9เป็น0440 0990ติดคู่ตัวเด่น0990 9ค่ะ9449 99ติดเลขเด่นประจำวัน9449นะคะทุกคน ประมาณนี้นะคะทุกคนค่ะชอบก็ตามต่อไม่ชอบก็ผ่านพี่น้องสถิติมีเข้าไม่หลุดจ้า ค่ะทุกคนสำหรับแนวทางหุ้นจีนวันที่30เมษายน2568วันพุธใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้ค่ะขอขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ FC ทุกๆท่านมอบให้สำหรับวันนี้ใจขอให้ FC โชคดีค่ะสุขๆมันๆสุขๆสุขคนพี่น้องสวัสดีค่ะ